สวัสดีครับ วันนี้ช่องพ่อบ้านสายช่างมารีวิว การซ่อมขาเก้าอี้ครับขาเก้าอี้ที่เก่าๆเราก็มาซ่อมแซมอ้าวผู้ช่วยสวัสดีครับนะครับผม ชื่ออะไรครับ
เทบาทากอปะยงยำ
เก่งมากครับ ตอนแรกวิธีการถอดไอ้เก้าอี้ ที่ว่าขาพังแล้วนะครับผม เราจะใช้ไขควงงัด หรือว่า ไขควงมาขันไม่ใช่ครับ วิธีง่าย ๆ ครับผม ดึงออกเลยครับผม
เงียบ
<laughs> ไม่มีอะไรครับ อันนี้ก็ดึงออก ไม่ต้องไปหาไขควงอะไรครับ เอาผู้ช่วยดึงออกเลยครับ ผม ดึงออกเลยครับ ดูครับ ไม่มีอะไรครับผม
ว่าง
<laughs> อันนี้ถามว่าถ้ามันดึงไม่ออกก็ใช้ไขควงงัดเอานะครับอีกอันนี้เพิ่นว่าไม่มีอะไรมากครับผม ดูครับ <laughs> ไม่ต้องอะไรยุ่งยาก ตอนแรกก็หาไอ้ที่ไขควงออกลองดึงออกครับผู้ช่วยครับอึ๊บ อึ๊บ โอ้ไม่ออกอันนี้แน่น ถ้าอันนี้ไม่ออกก็แน่นครับไขควงปากแบนใส่ปึ๊บงัดครับผม ดึงออกครับอึ๊บ ครับ
หมดจัง
อีกอันหนึ่งครับ
อ๋อเหรอ
นี่ครับ อันนี้ก่อนจากกัน ขอบคุณ YouTube มากนะครับ ที่บอกวิธีการถอดล้อ ตอนแรกก็หาวิธีขัน หรือว่าจะทุบออก แต่จริงไม่มีอะไรครับ เสียบอย่างนี้นะครับ ที่ใส่จะซื้อมา ตามไทยวัสดุตามโกบอน เสียบปุ๊บ ออก โอ้แน่นหน่อย แค่นี้ครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับผม สวัสดีครับ